นั้นเต็ม7มั้งแม่งต่อหรือ5
อืม ไม่ขึ้นหลัก
อยากเห็นพวกพี่4คนเล่นเกมด้วยกันต้องรอครับอันนี้ <laughs> ต้องรอเลยฮะจริงๆเดือนนี้รู้สึกว่าจะมีด้วยมั้ง
โอ้ยเหนื่อยเลยแค่คิดก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
<laughs> แค่เดือนนี้ก็มีด้วยมั้งรู้สึกแต่ต้องรอครับเราจะไม่สปอย รักกิฟไหมคะโทษทีไม่รักแล้วครับงอน พี่เซฟน่ารักไหมสำหรับพี่จี ชิบหายแล้วกูอ่านคำถามทำไมเนี่ย ข้ามไปครับ คิดว่าเราไม่ได้อ่านคำถามนั้นแล้วกัน มันมืดไปหรือเปล่า มันฟินๆครับมันแบบมันมืดๆ
คิดอยู่ทุกวัน
คิดถึงทั้ง4คนคือใครบ้างครับ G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  ก็4คนแล้วนะ G G G
เป็นเพลงเหรอ
เพชรผมวิบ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 
โอ้ย
แตงโมแตงโมแตงโม work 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 work
บางละจันบางละจัน
บางละจันบางละจันบางละจัน ตอนนี้พี่บูมทำอะไร บูมกำลังใช้เงินให้เกิดประโยชน์สูงสุดอยู่ครับ
เอาไปลงทุน
ลงทุนครับกับสภา ถ้าคนดูถึง 80,000 เราจะปล่อยคลิป 200,000 ซับเลยครับตอนนี้
คนดูเท่าไหร่อ่ะ
6,000
โอ้โหมืดๆอ่ะนะ
ฮะ ก็คือถ้าคนดูถึง 80,000 จะปล่อยคลิป 200,000 ซับตอนนี้เลยครับเขารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ฮ่าฮ่าฮ่า
ที่มึงทำคลิปแบบนี้ดิกูจะพูดให้ฟัง คลิปแบบว่า ทำเป็นแบบแอบไปซื้อของมาเซอร์ไพรส์ให้กูอะไรเงี้ย ซื้อเสื้อผ้าอะไรเงี้ย
อ๋อ
มึงคือแบบมึงก็วางแผนกับไอ้เซฟไอ้ต้าอะไรเงี้ยไม่ฟังก่อนฟังก่อนฟังก่อนคือมึงก็แอบแบบเออแบบนัดกันอะนัดแบบไม่ต้องให้กูรู้นะแบบไล่กูกลับไปก่อนก็ได้แล้วแบบมึงก็แอบไปซื้อเสื้อผ้ามาให้กูอะไรเงี้ย
แต่ไม่มึ งไม่ได้ อืม อืม
แล้วก็เออแบบเอามาเซอร์ไพรส์กูอะไรเงี้ย แล้วก็ถ่าย react กูไว้อะไรเงี้ย
อ๋อ
กูมันโอเคนะทำเป็นคลิปได้เลย
มันก็ดีอะแต่มึงไม่ใส่เสื้อกล้ามไม่ใช่หรอ
มึงซื้อเสื้อให้กูบ้าง
เสื้อกล้าม ก็มึงไม่ใส่เสื้อกล้ามไงใช่ไหมก็เลยอดเลยเสียดาย
แย่ว่ะเซ็งเลย
เสียดายเนาะจริงไว้โอกาสหน้า คอเป็นอะไร คออนอแขนครับ
เล่นตัวเองเจ็บน้อยกว่า
เยลลี่ทำไรให้เยลลี่ทำพี่อะไรเยลลี่ทำพี่อะไรไม่ได้เลย เสียงเป็นไร เสียงเป็นฟอครับ
ก็คือสอเป็นเฟียน
ก็ไม่รู้อ่ะมันแบบ
แล้วก็ไก่เรียงเรียง
ไก่ไปเรียงจะเกียงไก่ KFC อะไรวะ อยากยองเข้า
เมจิ <laughs> กูไม่รู้กูพูดอยู่ๆก็พูด <laughs> ไม่สนใจ
โอ้ย ทุกคนอย่าลืมไปเล่น เมจินะครับเมจิ เมนูนี้สิเลิศนะครับผมก็ ของรางวัลค่อนข้าง exclusive มากๆนะครับคือทุกคนคือเมจิอ่ะมันจะมี <laughs> แต่คือจีจำรางวัลได้เป๊ะๆไม่ได้แต่ว่ารู้สึกว่าจะมี10รางวัลใช่ปะ
อืม
รางวัลที่1อ่ะจะเป็นของ exclusive จากเรา4คน ทุกคนคือไอ้รางวัลที่1อ่ะ แพงมากนะ <laughs> คือมันเป็นของส่วนตัวของเราเองคือแบบ คือแพงค่อนข้างแพงอยู่อะแพงใช้ได้เลย
ใจเจ็บ ต้องกั้นใจอ่ะ
ใช่แล้วก็ รู้สึกว่า10รางวัล10คนได้10คนได้10คนเลยเพราะว่าที่ได้
คนที่ได้10 คนคืออะไรอ่ะ
10คนเลยเพราะที่จะได้รูปอะ
อ่าอันนี้ไม่ชัวร์ต้องลองติดตาม
ที่เราไปถ่ายกันมา อันนี้ไม่แน่ใจว่ะแต่คือ รางวัลดีจริงๆทั้งแบบทั้งที่เป็นรูปทั้งที่เป็นแบบของรางวัลอะไรเงี้ย รูปก็แบบ ไปถ่ายกันไปแบบอะไรแบบโหดจริง
แบบตั้งใจอ่ะ
ใช่ตั้งใจถ่ายจริง
ตั้งใจนอนเนี่ย อะไรวะ
<laughs> ก็คือไปเล่นกันเยอะๆนะครับมันก็มีโอกาสได้แหละอย่าเพิ่งแบบตัดโอกาสตัวเองนะครับอย่างน้อยก็ลองไปเล่นดูก่อนเนาะ โอเคไหมครับ อย่าลืมไปเล่นกันเยอะๆนะครับ แจกต้นไม้ไม่ใช่ครับแจกบ้านเลยครับ มาตามเพื่อนโอเค บูมอะไร อยากไปเรียนทำอาหารสู้ๆฮะ ทุกคนครับเราจะไปเล่นเกมแล้วนะครับ เดี๋ยว Q&A อีกหนึ่งคำถามครับ หา Q&A กันนี้ก็ได้ พี่จีมีฟันกี่ซี่ โอ้โหถอนไว้4ซี่ครับตอนดัดฟันเหลือกี่ซี่อะไม่รู้อะ หาซื้อยากเหรอครับ สามารถแจ้งทาง Account Twitter Meiji ได้เลยครับเดี๋ยวเขาเติมของให้ครับ รอตั้งแต่เกิดเลยไหมแน่นอนครับ
ไม่ได้หล่อแต่เกิดแต่เป็นตัวเปิดแต่เด็กครับ
<laughs> โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน บ๊ายบาย